สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง just_toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มาแนะนำตัวละครนั่นเองครับ ตัวละครที่จะมาแนะนำในวันนี้นั่นก็คือผู้พันสโมเกอร์นะฮะ นี่สโมเกอร์นะครับเป็นทหารเรือนะ แล้วก็เป็นทหารเรือที่แบบเป็นคนดีอ่ะ <laughs> จะเห็นได้ว่าช่วงแรกเนี่ยเขาสามารถจัดการกลุ่มโจรสลัดต่างๆในอีสต์บลูแบบอย่างง่ายดายเลยนะ แล้วก็ใช้พลังของผลปีศาจผลควันนั่นเองครับผม เขาจัดการมาหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอารูบิด้า บาร์กี้ พวกเนี้ยลูฟี่ก็โดนจัดการนะแบบง่ายมากๆเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับผม จุดเด่นของสโมเกอร์ก็คือสูบซิการ์ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อาวุธเป็นกระบองที่ทำจากหินไคโรนะ แล้วก็มือขวาของเขาก็จะเป็นจ่าไทกินะครับผม นักดาบผู้หญิง ซึ่งหน้าตาเหมือน เพื่อนรักของโซโลนะฮะ <laughs> แล้วก็ภายหลังของสโมเกอร์เนี่ยก็ได้มี เหตุการณ์ต่างๆ มาพัวพันกับกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอยู่เรื่อยๆนะครับผม <laughs> ถ้าพูดจริงๆนะสโมเกอร์เนี่ยก็เหมือนทหารเรือที่คอยไล่จับพวกกลุ่มหมวกฟางนะ นึกภาพออกไหมครับ อย่างเช่นโรเจอร์ก็จะเป็นกราฟใช่ไหม อย่างที่พวกเดอะฟลามิงโก้ก็จะเป็นคุณซิรุที่ไล่จับนะครับผม แล้วก็หมวกฟางก็จะเป็นสโมเกอร์นี่แหละที่ไล่จับ ไปแล้วจะมากลายเป็นเหมือนแบบ <laughs> เหมือนซี้กันอะ <laughs> คอยกลับกลายเป็นต้องช่วยเหลือกันต่อสู้ทั้งนั้นนะครับผมสโมเกอร์ก็ตามจับลูฟี่ไปถึงโลกใหม่นะครับผม การพัฒนาของตัวละครก็มีความสามารถที่เก่งขึ้นนะครับ มีฮาคินะฮะ แต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยก็โดนซ้อมเยอะไปหน่อย <laughs> โอเคครับสำหรับ smoker ก็มีประมาณเท่านี้นะฮะ ถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่อง just_toy ด้วยนะฮะ แล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะฮะ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับผม เอาละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ